ปกติเนี่ยเราจะมีเครื่องเห็นขานะเซ็ตไว้ตลอดเวลาเลยแต่เมื่อตอนนี้ มันมันหนักขึ้นก็เลยย้ายออกมากล้องลงมาแล้วเอาเอาเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยดึกๆเนี่ยที่เดินผ่านไปเนี่ย
เกินเกินสามห้าจุดแปด
ก็จะดังครับ แต่ถ้าสามห้าจุดแปดที่เราใช้เครื่องนี้จริงๆจะวัดก็จะประมาณสามสิบเจ็ดได้
สามสิบเจ็ด
มันจะเสียงเสียงซื้อ
แล้วมันจะมีจุดแดงขึ้นมา
อืมเราก็ต้องเรียกให้เขาหยุดแล้ว ก็ใช้อันนี้ยิงอีกทีครับ
เกิดจากความร้อน
ใช่ครับเป็นเจอร้อนอีกทีแล้วถ้าเจอก็เรียกให้เขาหยุดให้นั่งรอตรงนี้ อ๋ออยาก รู้สึกเก่งบอกไม่ถูก
ตานะ
มีประเด็นดราม่าพีพีน้อย
ทางพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าท่าสุวรรณภูมิของเรานั้นเรามาตรการการคัดกรองผู้โดยสารที่เป็นมาตรฐานและเป็นสากลนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าเราคัดกรองกันอย่างไรเนี่ยต้องเรียนว่าในเบื้องต้นนั้นเราได้จัดพื้นที่ เกตจอดเครื่อง เครื่องบินเนี่ยจากประเทศกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับเอาไว้ด้านหนึ่งโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นหลุมจอดหลุมจอดที่เราทางสุวรรณภูมิเราจัดนั้นจะเป็นหลุมจอดเฉพาะของ flight ที่เราเป็น flight เป้าหมาย หลังจากนั้นเนี่ยผู้โดยสารทั้งหมดของ flight เป้าหมายจะต้องเดินทางผ่านมาจุดคัดกรองจุดแรกที่พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นได้ถ่ายภาพการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าท่านมีไข้นะครับถ้าท่านมีไข้สูงเกินกว่าที่ด่านควบคุมโรคกำหนดเอาไว้ทางคุณหมอก็จะตรวจ นะครับโดยใช้เครื่องตรวจที่หูตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งถ้ายังมีไข้อยู่คุณหมอคงต้องต้องมีการขั้นตอนการปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปอันนี้ในเคสของผู้โดยสารที่มีไข้แต่ถ้าท่านไม่มีไข้ท่านก็เดินผ่านเครื่อง thermoscan ของสนามบินเราผ่านไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังมีการคัดกรองอีกชั้นหนึ่ง นะครับก่อนที่ท่านจะผ่าน เข้าไปสู่พื้นที่ของตม.คือตรวจหนังสือลงตรานั้นเราจะมีเครื่อง thermoscan อีกเครื่องหนึ่งเพื่อการคัดกรองของผู้โดยสารที่อาจจะหลุดรอดไปได้ในขั้นกรองจุดแรกนะครับอันนี้เพื่อความเชื่อมั่นของของผู้ที่ใช้บริการนะครับว่าสนามบินเรานั้นมีจุดคัดกรองทั้งหมดเนี่ย ขาเข้าเนี่ยทั้งหมดห้าจุดนะครับขาเข้าแล้วยังรวมถึงผู้โดยสารขาออกที่เราเรียกว่า exit screening ก็คือผู้โดยสารที่จะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปในทางที่ต่างๆนั้นเรามีการคัดกรองผู้โดยสารให้อยู่ในอุณหภูมิที่เป็นมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับถ้าท่านใดมีอุณหภูมิสูงเกินกว่าจุดที่เราตั้งเอาไว้นั้นเราจะติดต่อสายการบินที่ท่านจะเดินทางออกไปนั้นเพื่อทำการ สอบประวัติท่านนะครับถ้าดูแล้วมีเคสมีชานที่จะเป็นโรคติดต่อนั้นทางคุณหมอก็จะติดต่อประสานกับทางสายการบินที่ท่านจะเดินทางเพื่อยกเลิกเพื่อทำนำตัวท่านไปรักษาต่อไปอันนี้เป็นประเด็นที่ที่เราจะชี้แจงให้สื่อมวลชนทราบณวันนี้ก่อนนะครับส่วนคำถามนี้ครับ
ครับข้อมูล ข้อมูลของสายการบินที่มาจากเกาหลีตอนนี้เยอะไหมครับ
ตอนนี้สายการบินที่บินเข้ามาจากเกาหลีที่มาที่สุวรรณภูมิเนี่ยมีห้าสายการบิน ปัจจุบันนะครับผมเรียนบอกว่ามีห้าสายการบินวันหนึ่งก็ตกประมาณแปดเที่ยวบินครับ
ความหมายของสื่อมวลชนน่าจะหมายถึงกลุ่มที่เราเรียกกันว่าผีน้อยใช่ไหมฮะอ่าฮะโอเคนะฮะในกลุ่มผีน้อยเนี่ยก็คือกลุ่มคนไทยที่ลักลอบไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ได้รับข้อยกเว้นทางเกี่ยวกับกฎหมายของตรวจคนเข้าเมืองเกาหลีในการนิรโทษกรรม นิรโทษกรรมนะครับก่อนวันที่สามสิบมิถุนายนหกสามนี้นะครับให้ไปมอบตัวได้นะครับแล้วก็บางส่วนอาจจะมีการถูกจับกุมนะฮะก็มีมีบ้างนะครับคราวนี้ในกลุ่มนี้ที่ที่เดินทางเข้ามานะครับตัวเลขของตั้งแต่วันที่สองมีนาจนถึงณเวลานี้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยนะครับมีเข้ามาทั้งหมดสามด่านด้วยกันก็จะมีสุวรรณภูมินะครับดอนเมืองภูเก็ตนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยตัวเลขณเวลานี้นะฮะซึ่งอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้หลังจากนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบคนในหนึ่งร้อยแปดสิบคนเนี่ย มีอาการไข้นะครับมีอาการไข้เนี่ยสิบเก้าคน นะมีอาการไข้สิบเก้าคนซึ่งอาการไข้เนี่ยต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ว่ายังไม่ยืนยันว่าติดเชื้อนะครับติดเชื้อแต่ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวทางคุณหมอคงคงจะชี้แจงว่ามีอาการติดเชื้อหรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นที่ผมได้รับได้รับแจ้งมาเบื้องต้นเนี่ยเห็นว่ายังไม่ใช่เชื้อไข้หวัดโควิด สิบเก้า นะครับนะก็เบื้องต้นยังเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็จะมีการกักตัวเอาไว้ก่อนนะครับตามตามกฎหมายโรคติดต่อนะครับ
กรณีกลุ่มคนกลุ่มนี้